สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ครูตั๊กพร้อมแล้วนะคะ ที่จะพาเด็กๆไปฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้เอาตะกร้ามาล่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจับเด็กๆใส่ตะกร้าแล้วก็พาไปคลินิก ฉีดวัคซีนกัน เดี๋ยวครูตั๊กอัปเดตให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะจับได้กี่ตัวรอดูนะคะ อ่ะ ตอนนี้ได้หนึ่งแล้วเดี๋ยวปิดไว้ก่อน <laughs> ได้สไปซ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กไปจับแฟนต้ากับโค้กก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ แฟนต้าวิ่งไปข้างหลังแล้ว <laughs> โค้กอยู่ข้างหลัง หลังห้องสี่อ่ะ เดี๋ยวครูตั๊กขออนุญาตจับเด็กๆแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ครบสามตัวแล้วนะคะ เมื่อกี้วิ่งไล่จับแฟนต้ายากที่สุดเลยนะคะ โค้กกับสไปซ์จับง่ายนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาขึ้นรถไปเลยเนี่ยค่ะ ครบค่ะสามตัว <laughs> อ่ะ ไปได้แล้วค่ะ พร้อมแล้ว ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ครูตั๊กก็พาเด็กๆขึ้นรถแล้วนะคะ เรียบร้อยครบทั้งสามตัวนะคะ โค้กแฟนต้าสไปซ์นะคะ ปรากฏว่าเด็กๆเข้าไปในตะกร้าแล้วก็มาอยู่บนรถยนต์ตอนนี้เด็กๆนิ่งแล้วก็เงียบเหมือนเขากลัวนะคะ กลัวว่าครูตั๊กจะพาเขาไปไหนสักที่นะคะ ตอนนี้คือเขาผิดปกติไปเลยนะคะ เหมือนตัวแข็งไปเลยอะค่ะทุกคน แต่ว่าครูตั๊กก็ค่อยๆคุยกับเขานะคะ เพราะเขาไม่เคยออกบ้านนะคะ นี่คือการออกไปสู่โลกข้างนอกอีกโลกใบหนึ่งของเขาครั้งแรกในชีวิตของเด็กๆทั้งสามตัวนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> ทั้งสงสารทั้งเอ็นดูนะคะ เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวครูตั๊กขับรถไปคลินิกก่อนนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงคลินิกรักษาสัตว์แล้วนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ อ๋อคลินิกเพิ่งเปิดนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดประตูแง้มๆอยู่เลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะถึงแล้วลูก เนี่ยถึงแล้วลูก นี่ไงคลินิกของหนูนี่ค่ะ คุณหมอใจดีนะคะ เป็นคุณหมอผู้ชายนะคะ วันนี้ เดี๋ยวแม่พาหนูไปหาหมอนะคะ เด็กๆที่น่ารักของแม่ <laughs> อยากออกแล้ว เดี๋ยวฉีดวัคซีนเสร็จแล้วกลับบ้านเลย ครูตั๊กไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายข้างในไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ แต่ถ้าไม่ไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กพาเด็กๆเข้าไปชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ จ้ายาถ่ายพยาธิเด็กๆ ยาถ่ายพยาธิก่อนนะลูก ต้องจับไหมคะ
อ๋อเป็นยัง
อืม แฟนต้าแม่อยู่นี่ค่ะแฟนต้าคนเก่ง เอ้ยเก่งจังเลยแฟนต้าเก่ง อ๋อแค่นี้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อ๋อแป๊บเดียว แฟนต้าเก่งจังเลยลูก ไหนต่อไป ใครเอ่ยโค้กโค้กสีดำตัวโค้กโค้กลูกเล็กกว่าเพื่อนเลยอ่ะพี่โค้กยาถ่ายพยาธิค่ะ เด็กๆไม่เคยออกจากบ้านก็จะตกใจ <laughs> โอ้โค้กเก่งจังเลยลูกอ่าเหลือสไปซ์ลูกสไปซ์ อ่านิ่งเลยเจอคลินิก <laughs> เก่งจังเลยลูกอ่ะสไปซ์ค่ะคนเก่งสไปซ์ อืมสไปซ์ลูกสไปซ์อ้าปากอ้าปากไปแม่อยู่นี่ลูกแม่ตักอยู่นี่ เอาไปอ้าปากเพิ่นเพิ่นว่าอ้าปากเพิ่นกินบ่คะ <laughs> เอากินกินสไปซ์แล้วสไปซ์คนเก่ง อืมสไปซ์เก่งมากเลย
เอา
กินอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
กินนะครับ
ไปกัน ไปฉีดยานะลูก อืมเดี๋ยวให้ตากับยายดูว่าหนูฉีดแล้วเห็นไหมนะเก่งไม่ดิ้นเลยโอ้เก่งจังเลย ต่อไปใครลูกอ่ะแฟนต้าแฟนต้าลูกแฟนต้า
อืม
<laughs> แฟนต้า กี่เดือนทำหมันได้คะคุณหมอคะ
ห้าเดือนหกเดือน
ห้าหกเดือนจ้าโอเค อ่า
อืม
ต่อไปเจ้าโค้ก อ่าโค้กดำสุดเลย
โอ้ดำ
โค้กครับโค้ก <laughs> โอ้ยพี่โค้ก เก่งจังเลย เรียบร้อยค่ะกลับบ้านปลาลูกปลาเก่งมากเออ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่พากลับบ้านเลยนะลูกนะเสร็จแล้วโอ้ยเจ็บไหมคะไม่เจ็บเดี๋ยวกลับบ้านเราเลยนะลูกนะเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์แป๊บนึงนะคะ อ่าจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านเลย ค่ะนี่เด็กๆก็ได้บัตรนัดแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะได้แล้วได้มาแล้วนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยค่ะกลับบ้านกัน ค่ะทุกคนคะหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วตอนนี้ครูตั๊กกำลังพาเด็กๆกลับบ้านนะคะปรากฏว่าเงียบมากนะคะ เงียบมากๆเลยเดี๋ยวครูตั๊กให้ดูอากับกิริยาหลังฉีดวัคซีนนะคะ เป็นอะไรลูกเดี๋ยวถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วนะลูกไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็กลับเข้ามาถึง ในซอยแล้วนะคะซอยห้องเรียนครูตั๊กนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าตอนเอาเด็กๆคืนให้กับดำเล็กแม่แมวจรเขาจะมีอากัปกิริยายังไงนะคะ นะคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เอาลูกๆเขาขึ้นบนรถขึ้นตะกร้าดำเล็กเขาร้องหาลูกนะคะ เด็กๆถึงบ้านเราแล้วลูกอ่ะไปเดี๋ยวเราไปหาแม่ๆกันนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้ครูตั๊กก็กลับมาถึงห้องเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาโค้กแฟนต้าสไปซ์ไปคืนแม่กันนะคะไปดูอากัปกิริยาเด็กๆสิคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนดูอะไรนี้ค่ะ ดำเล็กมานั่งคอยครูตั๊กค่ะทุกคนเขามาคอยลูกเขาค่ะ ดำเล็ก ใครเนี่ย หืมใครเนี่ย ใครนี่อยู่ในนี้ ดูนะคะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหน้าห้องสี่กันไปเดี๋ยวจะได้ให้นมลูกด้วยไงมาดำเล็กมาลูกมา ดำเล็กมาลูกมา มาดำเล็กมา คิดถึงลูกนะคะอ่ะ หนึ่งสองสามดูนะคะอ่ะดูดูดูให้ดูเลยเนี่ยดู ดูเลยค่ะ หน้าโค้กออกก่อนเลย แม่พาลูกๆไปฉีดวัคซีนมาโค้กวิ่งเข้าห้องสี่เลยนะคะเข้าห้องนอนตัวเองเลย โค้กเขาจะขี้กลัวนะคะแม่เอาเด็กๆมาคืนแล้วลูกนี่ค่ะทุกคน สบายใจได้ค่ะ ไหนดูซิเป็นยังไงเอ่ย เนี่ยออกมาได้แล้วแฟนต้าก็วิ่งหามอเตอร์ไซค์เลยนะคะทุกคน <laughs> ตะกี้กลัวกันใหญ่เลย ดำเล็ก เอามาคืนให้แล้วนะ ตาแฟนต้าไปไหนไปดูโค้กกับสไปซ์สิ โค้กสไปซ์ วิ่งเข้าห้องนอนเลยง่วงแล้วเหรอลูกนี่ค่ะทุกคน โค้กกับสไปซ์ <laughs> อ๋อหิวน้ำเหรอลูกอ่ะกินน้ำนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คงเป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งที่ครูตั๊กตั้งใจนำมาฝากนะคะแล้วก็ตั้งใจทำให้เด็กๆด้วยนะคะ เพื่อให้เขามีวัคซีนป้องกันพื้นฐานในวัยเด็กนะคะ ยังไงคลิปนี้ครูตั๊ก ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าครูตั๊กยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวสอนหนังสือนะคะสี่สิบโมงครึ่งนะคะครูตั๊กมีสอนตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะคะเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมง ครบจะไป ลาแฟนคลับหน่อยค่ะ <laughs> อาพากันนอนนะทีนี้เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงคุณตั๊กขอลาไปก่อนนะคะพี่ดำใหญ่ก็มารอรับน้องด้วยเหรอลูก สวัสดีค่ะ เอ๊ะพี่สิงหาไปไหนอะลูกพี่สิงหาหายไปไหนวันนี้ ไปแม่ไปทำงานแล้วนะคะ